เขาก็จะบอกสถิติหลังบ้านหมดเลยทุกอย่างนะคะ ซึ่งมันดีมากๆในการที่เรามาพัฒนาคลิปของตัวเองนะคะ คือการสร้างบัญชีแบบโปรเนี่ยมันเหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาคลิปของตัวเอง แล้วก็เหมาะกับคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ในการเล่น TikTok นะคะ สมมุติถ้าใครเนี่ยอยากจะสร้างรายได้จาก TikTok นะคะ ควรจะสลับไปเป็นบัญชีแบบโปรนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel ก็ช่องนี้นะคะจะทำให้คุณเป็นกูรู TikTok นะคะ สามารถสร้างรายได้จากการเล่น TikTok นะคะ โอเคนะคะ อยากรู้แล้วว่าคลิปนี้จะมาสอนอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ชีด้วยนะคะ แล้วเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามหัวข้อที่พี่ชีแจ้งไว้เลยนะคะ การเปลี่ยนบัญชีจากบัญชีธรรมดาไปเป็นบัญชีแบบโปรทำยังไง และบัญชีแบบโปรมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน ตอนที่ทุกคนนะคะสมัครบัญชี TikTok ครั้งแรกเลยนะคะ บัญชีของทุกคนอาจจะเป็นบัญชีแบบธรรมดา ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะ ก็เอาไว้ใช้ดูนะคะ ใช้เสพคลิปของคนอื่นๆนะคะ หรือไม่ก็ใช้เป็นการอัปโหลดคลิปทั่วไปธรรมดาเลยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเราอะอยากจะดูข้อมูลสถิติหลังบ้านได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ดูว่ามีคนแชร์คลิปเราเท่าไหร่นะคะ มียอดวิวเท่าไหร่ คนกดหัวใจเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คนดูช่วงเวลาเนี่ย เวลาไหนมากที่สุด เป็นคนชาติไหนนะคะ หรือว่าแม้แต่แต่ละวันเนี่ยมีคนติดตามเราเนี่ยวันละกี่คนนะคะ ข้อมูลมันเจาะลึกลงไปมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากได้ข้อมูลแบบนี้นะคะ ทุกคนต้องเปลี่ยนจากบัญชีธรรมดาไปเป็นแบบโปรนะคะ แล้วบัญชีแบบโปรเนี่ยทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำค่ะ ก็หยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมานะคะอ่าตอนนี้พี่ชีจะใช้ TikTok ของ Maximus นะคะ เอามาโชว์วิธีการเปลี่ยนจากบัญชีธรรมดาไปเป็นแบบโปรให้ดูนะคะ เพราะว่าช่องของ Maximus เนี่ยยังเป็นบัญชีแบบธรรมดาอยู่นะคะ สมมุติว่าพี่ชีเข้าไปเนี่ยคลิปนึง เราจะเห็นแค่ว่ามีคนกดหัวใจเท่าไหร่ แล้วก็คนคอมเมนต์เท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะดูได้นะคะว่ามีคนแชร์คลิปของเราเนี่ยกี่ครั้งนะคะ โอเค กลับไปหน้าฉัน หลังจากนั้นกดจุดสามจุดขวามือบนนะคะ หลังจากนั้นให้ไปจัดการบัญชีค่ะบรรทัดแรก การควบคุมบัญชีนะคะ ตรงคำว่าสลับไปเป็นบัญชีแบบโปรนะคะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเขาจะให้เลือกประเภทบัญชีนะคะ เราจะเป็นผู้สร้างหรือทำธุรกิจนะคะ ผู้สร้างก็จะเหมาะกับเหมือนเราเนี่ยอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ อยากจะสร้างเนื้อหา หรือว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะเป็นศิลปินเนี่ยค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาบอกมานะคะ ก็เป็นผู้สร้าง แต่สำหรับใครอยากจะทำเป็นบัญชีธุรกิจนะคะ ก็เหมาะกับการสร้างแบรนด์ คนที่มีผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ คนที่เป็นแบบองค์กรนะคะ องค์กรใหญ่ๆอ่าหรือว่าจะเป็นผู้ให้บริการอะไรต่างๆ ก็กดเป็นธุรกิจนะคะ โอเค เราจะเป็นผู้สร้างนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาจะให้เราเลือกหมวดหมู่นะคะ สมมติว่าช่องของคุณเนี่ยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ เราก็ไปเลือกที่การท่องเที่ยว หรือช่องใครทำเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ ก็จะไปกดที่การทำอาหารนะคะ คือการเลือกหมวดหมู่เนี่ยมันจะต้องอธิบายคำจำกัดความของช่องของคุณนะคะ ได้ดีที่สุด อย่างเช่นแม็กซิมุสนะคะ ก็เป็นสัตว์เลี้ยง นี่สัตว์เลี้ยงนะคะ กดถัดไปเพศนะคะแม็กซิมุสเป็นเพศชายนะคะ กดเพศชาย <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วง่ายมากๆเลย เขาบอกว่ายินดีด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บัญชีผู้สร้างของคุณ ในชื่อผู้สร้างก็คือผมชื่อแม็กซิมุสนะคะ คุณสามารถค้นหาการวิเคราะห์ได้ในการตั้งค่า กดเสร็จสิ้นไปก่อน เดี๋ยวพี่ชีจะบอกนะคะว่ามันแตกต่างจากบัญชีธรรมดายังไงนะคะ เรากดเข้าไปที่หน้าฉันกันก่อน กลับไปที่หน้าฉันนะคะ ในหน้านี้มันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม แต่เรากลับไปดูคลิปเดิมเมื่อกี้นะ นี่ คลิปนี้นะคะ นี่ตรงจุดสามจุดตรงนี้ในหน้านี้นะคะ กดเข้าไปเลย จะมีคำว่าการวิเคราะห์เพิ่มขึ้นมานะคะ จากตอนแรกเนี่ยมันไม่มีคำว่าการวิเคราะห์นะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูเพื่อที่จะดูว่าคลิปนี้มันมีรายการอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีมีคนกดเล่นนะคะ หรือว่ายอดวิวเนี่ยสองร้อยสิบแปดวิว มีคนกดหัวใจห้าสิบสี่ดวงนะคะ แล้วมีคนคอมเมนต์หนึ่ง ไม่มีคนแชร์ ส่วนเวลาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีบอกนะคะ เดี๋ยวลองไปดูคลิปอื่นละกัน คลิปที่นานกว่านี้นะคะ คลิปที่แบบโพสต์ไว้นานๆแล้วนะคะ อาจจะเป็นคลิปแรกกัน มี มีพันกว่าวิวนะคะ กดดูการวิเคราะห์นะคะ ก็ไม่มีรายการบอกเช่นกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาดูที่ ไอ ดี ของพี่ชีแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ของพี่ชีนะคะ นี่
ซาร่า คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่
อ่ะกดจุดสามจุดนะคะ กดการวิเคราะห์ นี่ค่ะ ก็ เขาก็จะบอกสถิติหลังบ้านหมดเลยทุกอย่างนะคะ ซึ่งมันดีมากๆในการที่เรามาพัฒนาคลิปของตัวเองนะคะ คือการสร้างบัญชีแบบโปรเนี่ยมันเหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาคลิปของตัวเอง แล้วก็เหมาะกับคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ในการเล่น TikTok นะคะ สมมุติถ้าใครเนี่ยอยากจะสร้างรายได้จาก TikTok นะคะ ควรจะสลับไปเป็นบัญชีแบบโปรนะคะ โอเค คลิปเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเวลาที่เล่นทั้งหมดนะคะ คนที่ดูคลิปนี้นะ ก็คือประมาณ ห้าสิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นเปลี่ยนจาก TikTok เป็น YouTube นะคะ ก็น่าจะได้เงินหลายดอลลาร์แล้วนะคะ ห้าสิบ กว่าชั่วโมงเนี่ย เวลารับชมโดยเฉลี่ยนะคะ ในคลิปของพี่ชีคือ สี่สิบแปด วินาที แต่เฉลี่ยคนดูแล้วอยู่ที่ สิบสี่ วินาทีนะคะ นี่เขาบอกหมดเลย ชนิดแหล่งที่มาของปริมาณการใช้งานนะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นคนที่ติดตามพี่ชีนะคะ ดูคลิปนี้ แล้วคลิปเนี่ยมันไปโผล่ที่หน้า for you page หรือว่าหน้าสำหรับคุณเนี่ย แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โผล่ไปนิดเดียว เหมือน TikTok อ่ะเขาลองส่งไปหน้า for you page เสร็จแล้ว น่าจะมีคนกดดูไม่เยอะนะคะ อาจจะเลื่อนผ่านซะเยอะนะคะ ก็เลยเป็นที่มาให้ช่องสำหรับคุณเนี่ย มีคนดูเพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีบางคนนะคะ กดเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของพี่ชีเสร็จแล้วก็กดเข้าไปดูด้วยเนี่ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ นี่ไงอย่างที่พี่ชีบอก มีคนประเทศไทยกับประเทศลาวนะคะ ที่ดูช่องของพี่ชีนะคะ อยากรู้แล้วว่าช่องของแต่ละคนเนี่ยมีคนประเทศอะไรมาดูกันบ้างนะ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ เราจะได้ทำคลิปได้ถูกนะคะ สมมุติว่าเราทำคลิปลงไปแล้ว ถ้าเราทำเป็นคลิปภาษาอังกฤษนะคะ ก็น่าจะมีคนจากทั่วโลกเลยนะคะ ที่ใช้ภาษาอังกฤษอ่ะเป็นภาษาราชการหรือว่าคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เนี่ยเขาก็จะมาดูลองมาดูกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีคนจากประเทศอะไรมาชมคลิปของคุณบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถิติรายงานเบื้องต้นนะคะของการวิเคราะห์นะ แต่สถิติที่ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ ต้องมาดูตรงนี้ค่ะ กดออกคลิปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเข้าหน้าฉันเหมือนเดิม กดจุดสามจุดค่ะ ขวามือบน หลังจากนั้นไปที่การวิเคราะห์นะคะ ตรงนี้นะคะ การวิเคราะห์ตรงนี้นะ จะมีข้อมูลแบบแน่นเอียดเลยนะคะ เต็มที่เลย มีทั้งภาพรวมนะคะว่ามียอดชมวิดีโอเนี่ยในหนึ่งสัปดาห์ หรือว่าในหนึ่งเดือนนะคะ ยี่สิบแปด วันนะประมาณ มียอดรับชมทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ นี่คนดูเป็นล้านเลยนะคะของพี่ชีนะ ชีก็อยากให้ TikTok นะคะ สร้างรายได้ให้เหมือน YouTube นะคะ คือเราจะได้รับเงินจากยอดวิวนะคะ ตรงนี้ แต่ตอนนี้ TikTok ยังทำไม่ได้นะทุกคน มาดูที่เนื้อหานะคะ ก็จะบอกเลยว่าอ่าล่าสุดใน เจ็ด วันเนี่ยเราโพสต์คลิปอะไรลงไปบ้าง และมีคลิปไหนที่เป็นกระแสบ้างนะคะ พอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยทำคลิปแบบนี้เป็นกระแส เราก็จะได้เอามาปรับปรุงวิธีการทำคลิปของเรา หรือเราจะได้เน้นไปทำคลิปแนวนั้นมากขึ้นนะคะ มาดูผู้ติดตามนะคะ เขาก็จะแบ่งแยกหญิงชายนะคะ เป็นคนไทยคนลาวนะคะ ช่วงเวลากี่โมงนะคะ บอกหมดเลย แม้แต่การไลฟ์สดนะคะ เราไลฟ์ไปกี่ครั้ง มีคนดูกี่คนนะคะ โอ้บอกหมดเลย มีคนส่งหัวใจส่งเพชรอะไรให้กี่ดวงอะไรอย่างนี้ ก็บอกหมดนะคะสำหรับการตั้งบัญชีจากธรรมดาไปเป็นแบบโปรนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ แต่เรื่องที่ยากไปกว่านั้นก็คือการดูสถิติแล้วเอามาวิเคราะห์นั่นเอง คือสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะเล่น TikTok นะคะ เพื่อสร้างรายได้ก็ดีนะคะ หรือว่าจะเอาไว้เพื่อหาคนติดตามเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อสินค้าของเราจากในแฟนเพจ Facebook หรือว่าใน ไอ จี นะคะ ก็ต้องมาดูนะคะ มาเช็คการวิเคราะห์หลังบ้านแบบนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับการเปลี่ยนบัญชีแบบธรรมดาไปเป็นแบบโปรนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากให้พี่เชียร์รีวิวหรือว่าสอนทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ แล้วถ้าหากว่าอยากให้เราอ่ะสอนวิธีการวิเคราะห์ TikTok เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บาย